กับมันน่ะนั่นน่ะ
ดูหมาไม่ยอมกลับบ้านจะเนี่ย เอาสิทั้งคนทั้งหมาเอา หมาหยอกคน หมาหยอกคน วิธีเอาหมาขึ้นรถหรือคนจะขึ้นรถได้วะเนี่ย หูรถ รอรอออกรอหมาตัวเดียวแบกเอา
Hey, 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 hey.
เจมส์ลงมาช่วยเลยเจมส์
มัน มันกัดนะ
เจมส์ลงมาช่วยเลย
เสร็จ อยู่ไม่ได้นะผูกไว้นอกบ้านนะเขาบอก
วิ่งหลังบ้านกูได้ เยี่ยมแต่พวกนั้นมันมีที่
เมื่อหมาไม่อยากกลับนะหมาอยู่ในเมืองอะอยู่แต่ในบ้าน ออกมาบ้านนอกดูติดใจว่าแต่คนนะเนี่ยหมายังไม่อยากกลับเลยเนี่ยกลับไปให้อยู่แต่ในบ้านมันบอก
Hey, come here.
ไม่ กินก็ไม่กินมันนี่ เชือกมันไม่มีเหรอ
ไอ้มินอ่ะไปไปไป เช่ come here เช่ เช่ come here. มานี่มานี่เช่มานี่ you come here มานี่
สองคนช่วยกันอุ้มดิ
มานี่ มานี่เลย
มันงับ
Sit down.
ดูดิเนี่ย
Sit down sit down นี่
นี่จุดรวมพลนะไฟไหม้อ่ะ
ไปขึ้นรถกลับบ้าน come here.
เออ จุดเชื่อมต่อฉุกเฉินเนี่ยเขา ว่า
Come here, come here.
หนอเอาไว้ให้พวกเม็กซิกันมาต่อไอ้ Wi-Fi เราใช้ตอนนั้น
No, you go home.
สา
You go home. Go, go, you go home. Go home. Go home. No, bye. Bye, go home. Let's go. Go home. Go. No, bye.
ไม่ก็ช่วยดิจับดิมัว
No, bye. ไม่ได้หรอก ไปไปกลับเลยทิ้งไว้นี่แหละ ไปเลย อยากเอามาน่ะ ไป
มีมีเชือกเอาไหม
เอาเอาเชือกมาใส่เขา
เอาทำไมไม่เอาเชือกไปมัดเนี่ยวะ
เอาแอบหลังไปให้ให้
มันก็ต้องใส่
เฮ้ยมิน่าไปกู
เอาไว้นี่แหละเดี๋ยวน้าปาดกินทีละขา
ไปไปไป กู มิน่าไป
มันวิ่งเหนื่อย วิ่งเส้นดำไป ไอ้เชเขากลับบ้านมาแล้ว ไม่ยอมกลับบ้านพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจะได้ปะนี่ หมามาขึ้นรถขอวิธีหมาขึ้นรถเลยนะคะ
เฮ้ยใจเย็นทำอะไรใจเย็น
โอ้
ไปรอกันอยู่ในรถดิไปรอกันอยู่ในรถดิ
ไป ไปตีมันไปตีไอ้ไปตีไอ้มิดอยู่บนรถเลยแล้ว ไอ้ชายมึงไปตีไอ้มิดอยู่ในรถ
โอ้ยมันไม่วิ่งขึ้นหรอก
เอาทุกวิธีทาง
ไปไปกูไปตีกันอยู่ในห้องบ้าน
นี่ ช่วยฉันมาเมียนช่วยฉันช่วยนั่งพับไปดิ
แบดบอย
เดี๋ยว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 
เอาเอายืนได้ยืนได้เอาเอา
เดี๋ยวมันดิ้นก็นั่นแล้ว ตายตายผ้าห่มนะ โอ้ยนี่ก็เบรกอีก ตายแล้วกู
ทั้งคนทั้งหมานะ
ไปสิ
เอาไปไปเดี๋ยวมันกระโดดจ้ำออกหน้าต่างอีกยากอีก
ไปสิ มาเร็ว มา
คลิปบ๊ายบายท่านผู้ชม